ส้มเช้งสวยขึ้นมากๆค่ะ เรียกได้ว่ากระแสยิ่งคงดีอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสาวส้มเช้งค่ะ เธอคนนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคุณแม่ลูกสองฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอยู่ในวงการมานานมากๆค่ะ เป็นที่ทราบดีว่าเธอนั้นบินลัดฟ้าไกลไปทำสวยถึงที่ประเทศเกาหลีกันเลย ล่าสุดอัปเดตหน้าใหม่ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ระบุว่าคุ้มไหมครั้งนี้ไปตัวเองไปที่ สามแสนแปดหมื่น ซึ่งก่อนหน้านักแสดงสาวก็เปิดเผยว่าไปเกาหลีครั้งนี้ทำอะไรบ้าง โดยเจ้าตัวบอกที่ต้องการจะแก้ไขก็คือเห็นไหมคะทุกคนตรงนี้ตรงนั้น ตรงนี้คือส้มเองเนี่ยเคยล้มตกเก้าอี้ตอนสามขวบ เนื้อล่างกับเนื้อบนมันก็เลยไม่ติดกัน แยกกันคนละส่วน มันก็เลยเป็นปัญหาตอนที่เราอายุเยอะ ตอนนี้นี่ค่ะ เป็นร่องแล้วก็เป็นก้อนโดยมันตุยออกมา อันนี้คือการฉีดซิลิโคนหนึ่งครั้ง สามสิบ กว่าปีแล้วก็ยังเหมือนเดิม คุณหมอเคยเลาะออกไปแล้ว แต่ว่าเลาะออกได้แค่บางส่วน เนื่องจากว่ามันใกล้มุมปาก หลังจากทำไอสองครั้งร่องนี้กับไอหนึ่งก้อน กับไอรอยแหว่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นขนาดนึง จะเป็นอย่างไรกับชมหน้าที่ไปทำมาใหม่มาติดตามชมกันค่ะ